การรีวิวแบ็คคิวเรเมกาผมอาจจะไม่ค่อยละเอียดนะ คือไม่ค่อยจะมีเวลาว่างเท่าไหร่ แล้วถามว่าทำไมไม่ค่อยไม่อัดวันหลัง ถ้าผมไม่อัดวันนี้แล้วผมจะเอาอะไรตัดวันพรุ่งนี้ล่ะ ยิ่งไม่ได้อยู่บ้านด้วยเอาประเด็นนะ ก็สำหรับตัวนี้ค่าความสัมพันธ์ ผมก็อย่างก็ครบเกือบทุกช่องยกเว้น ไอตัวสีขาวนี่ ที่ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้สุ่มมานะ ส่วน skill ก็ไม่มีอะไรมังกรน้ำแข็ง ผมสงสัยอย่างหนึ่งไอ้ตรง mega เป็นไงบ้าง แล้วผมกด ถ้าผมกดจะเกิดอะไรขึ้น เพื่อความแน่ใจว่ากูจะไม่ทำพลาด ไม่ใช่ว่ากดแล้วปั๊บแม่งหายไปเลย เพื่อความปลอดภัยระหว่างสินทรัพย์กับทรัพย์สินเรา ต้องสแกนครับหนึ่ง การกลับมารวมตัวกันใหม่หลังจากสลายตัวต้องใช้ปริมาณที่พอเหมาะและการระบายความร้อน อ้าว มันมีเครื่องหมายอะไรแปลว่าต้องการความร้อนไหมกดตกลง อ้าว ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่หว่า ต้องการสลับประมาณนี้ใช่ มันใช้ลดลงอ่ะ ถ้าผมอยากเอานี้คือ ไม่ใช่แค่เพชรที่กูต้องสลับ สีแดงอีก80ตัวนี้คือตอนนี้ผมอันจริงก็ตัวนี้ยังไม่อยากสลับไปเท่าไหร่ เพราะสลับสายฟรีที่ เน้นอัพพลัง แน่นอนว่าตัวนี้ก็น่าจะดีที่สุดละสำหรับสายเติมนะ เพราะเนื่องจากจะเป็นทีมยื้อ เพราะฉะนั้นสายเติมระหว่างสายเติมจะค่อนข้างจะปิดฉากกันยาก ถ้าไม่เน้นที่ damage แบบสูงจริงๆนะ ถ้าเป็นสายเติมแบบ ทีมหนาทั้งสองฝ่าย ตัวนี้จะเหมาะ เพราะตัวนี้มันเน้นที่ damage ปิดฉากตั้งแต่ turn แรกไง แต่ถ้าปิดฉากไม่ตายเหมือนไปเพิ่มเกณฑ์ ulti ทางเขาอะโดนสวนมาแทน แล้วถ้าผมแอบหย่อยได้ไหมหย่อย ถ้าผมหย่อยแล้วจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ผมอยากรู้ ถ้าผมสลับตัวนี้ไปให้ไคโอกา คิวเรียวตัวนั้นผมจะไปไหม โอ้โห มีนับถอยหลังให้กูด้วย ผมคิดว่าถ้าเราย้ายดาว เราอาจจะไม่สามารถสลับได้ หรือกูทำได้2ตัวปะ เอาล่ะหลังจากรีวิวตอนนี้เราจะเข้าสู่ข้อมูลความรู้สาระสำคัญ ผมกลัวว่าพอผมสลับดาวแล้วจะไม่มีสิทธิ์อันนี้อีกไง เอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้ก็แปลว่าไอ้แบ็คตัวนั้นกูหายไปไหน ใช้ได้ใช่ไหม โอ้ ใช้กลับมาใช้ได้งั้นก็แปลว่า ผมตอนนี้สามารถสลับดาวตัวนี้ ไปให้ตัวที่ผมจะใช้ในทีมได้ ตอนนี้เครียดอย่างหนึ่งนะครับผม ไม่ใช่เครียดเรื่องอะไรนะ คือไอ้ไข่โอก้า ผมไม่คิดว่าจะสลับดาว กูก็ปั้นมาสัก6ดาวเลย ถ้าเป็นแบบนี้อาจจะไม่คุ้ม เราอาจจะต้องปั้นไคโอก้า2ดาวม่วง แล้วสลับให้ ดิเรโด เพื่อให้ไคโอก้าเราเหลือ4ดาว แล้วค่อยสลับกับคิวเลม โอ้ กูใช้งบประมาณเท่าไหร่วะนะ แต่จะนึกอยู่ ถ้าทำแบบนั้น เมกาธาตุน้ำผมอาจจะไปได้เร็ว แต่ถ้าเกิดผลตรงกันข้าม มันรีตัวส้นเตียนนี่ผมไป โอเคท่านผู้ชมครับชิบหายอีกแล้วกู เสียเดือนแดงไปอีก30เพชรอีก 1,500 กูจะบ้าตาย สรุปกูใช้งานตัวนี้ไม่ได้ใช่ไหม ใช่ใช้ไม่ได้ อย่าลืมหาข้อมูลความรู้ก่อนที่เราจะทำคลิปนะครับผม สีแดงเรา หรือว่าคลิปเราควรจะตัดจบตั้งแต่ตอนนี้เลยวะ เฮ้ยสีแดงกู เฮ้ยท่านผู้ชมครับแล้วผมประเด็นคือผมไม่ได้ซื้อเศษแดงสำรองไว้เลยไงผมไปซื้ออย่างอื่นหมดแล้ว ไม่ได้คิดว่าจะกลับมาใช้ โหวางแผนซะสวยหรูกู โอ้โหเศษแดง กูเพิ่งโอ้อวดไปได้ไม่กี่วินาที มันล่อกลับอีกแล้ว นี่สินะที่เขาพูดว่าทำไงคลิปตัดจบไป จบอย่างนี้แหละ ไม่คิดใจพี่แก้ตัวบ้างเลย ครบนะกูไม่ได้รีอะไรนะ นั่นไงประเด็น คือเรื่องเพชรไม่เครียดเท่าไหร่แต่คือไอ้ไคโอก้าผมนะกำลังจะฟาร์มเสียแดง แล้วต้องมานั่งเสียฟรีอีก30ไม่มีเพื่อนคนจีนแล้วก็ลำบากอย่างนี้นี่เองกูหรือว่าเราค่อยมาสลับเป็นตัวนี้ <laughs> หรือว่าเราจะสลับตั้งแต่ตอนนี้ กูกลัวกูจะสุ่มได้ท่านผู้ชมครับผมหมดหวังในการฟาร์มเลยเหรอ แม่ พรุ่งนี้กูตก VP เอลิน่าแน่เลย เดี๋ยวค่อยไปดูรีเพย์ตอนย้อนหลัง โอ้ย ชีวิตกูบัดซบเลยทีนี้ กูมานั่งทำอะไรเนี่ย เฮ้ยแข็งเป็นหินเลย อย่าเพิ่งไปไหนนะ รอพี่ทำมาหาแดกก่อน ไม่น่าเกินพรุ่งนี้เฮ้ยเกินดิ มันเกินดิเพราะว่าผมไม่มีตัวนี้แล้วคือมันเป็นตัวหลักซะด้วยอ่ะผมใช้พลังมันเยอะมาก ชิบหายแล้วกู ของอัพยิ่งไม่ค่อยมีพวกกล่องพวกนี้ยิ่งไม่ให้เสียแดงกูซะด้วย แปะแปะ โอ้ขาดอีกสอง เราต้องการอีก6ชิ้นครับท่านผู้ชมเราต้องการอีก6ชิ้นโอ้ยไอ เอ้ย คือเศษแดงอันนี้50เศษแลกได้50เศษอันนี้แลกได้1เศษแดงกูจะไม่ว่าอะไรเลยมึงเอามาสไลด์ประโยชน์เลยให้มึงกูมาอัพแต่ระดับเวทใครโอกาสเอาเพิ่งได้10ต้องมานั่งเสียเศษแดงอีก30ที่ใช้เวลาฟาร์ม นาน นี่เดี๋ยวนะไม่ใช่แค่เศษแดงที่ต้องเสียดิ อ๋อเสียแค่เศษแดงนึกว่าต้องเสียลูกแก้วแดงด้วย ไปดูนั้นมา แล้วเศษแดงอีก2กูจะเอามาแต่ไหน ไหนๆเราก็ไม่มีอันจะแดกแล้ว มันเป็น skill แล้วกันเนาะคลิปต่อไปจะได้ไม่ยุ่งยากคือการ skill ผมจะเป็นแบบนี้นะ อ้าว ระบบแปลจอไม่ติด โอ้โห ขยายแยกหมวดหมู่ให้นะเนี่ย โอ้ย skill พลาสติก โอ้โห เรื่องแปล skill ถ้าใครอยากรู้ skill มันเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวทีหลังนะครับ กูคงจะบ้าตาย